ตอบได้ทันทีเลยว่าเกี่ยวแน่นอน เนื่องจากหน้าจอสมาร์ทโฟน หรือแม้แต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่มีหน้าจอนั้นเนี่ยค่ะ ก็จะมีแสงที่เรียกว่า blue light blue light หรือว่าแสงสีฟ้าจากหน้าจอเนี่ยค่ะ มันจะไปกดการหลั่งเมลาโทนิน เป็นฮอร์โมนที่ควบคุมวงจรการหลับตื่นของร่างกาย พูดง่ายๆก็คือเมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายหลั่งออกมาในยามพลบค่ำเหลือพระอาทิตย์ตกดิน เพื่อที่จะเตรียมพร้อมให้ร่างกายรู้สึกง่วง เตรียมอวัยวะร่างกายส่วนต่างๆ ให้พร้อมที่จะมีการหลับอย่างมีคุณภาพ ก็ก่อให้เกิดการซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็พร้อมตื่นขึ้นมาได้อย่างสดชื่น ถ้ามีการกดการหลั่งเมลาโทนิน ก็มีโอกาสที่จะส่งผลทำให้สมองตื่น หรือว่าเหมือน alert แล้วก็ไม่เตรียมพร้อมที่จะหลับจริงๆ นอกจากสมาร์ทโฟนนะคะ ก็ยังมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ที่ปล่อยแสงสีฟ้าเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทีวี หน้าจอวิดีโอเกม การอ่านหนังสือจากอุปกรณ์กลุ่มพวกแท็บเล็ตต่างๆ หลอดไฟ แอล อี ดี แล้วก็หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ก็ปล่อยแสงสีฟ้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ เพื่อคุณภาพการหลับที่ดี เราควรหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ทุกชนิดที่มีโอกาสจะปล่อยแสงสีฟ้าหรือ blue light อย่างน้อยๆ สามสิบ นาทีก่อนเวลานอนค่ะ